สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาดูดวงแรนดอม พอดีฉีกไพ่มาเจอดวงคู่บารมีคู่ใหญ่กันเลยนะคะ เป็นตัวพ่อตัวแม่เลยนะคะ ที่มีดีกันมานะ มีความรัก มีเป็นคู่ชีวิตของกันและกันนะ ที่จะมีโอกาสได้เข้ามาเจอกันนะคะ แล้วก็เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกัน เข้ามาทำงาน อาจจะเป็นทำงานร่วมกัน หรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันนี่แหละ แล้วดูเหมือนว่าความสำเร็จความยิ่งใหญ่มันจะตามมานะคะ ก็มาดูกันต่อว่าถ้าเจอกันแล้วนะ ถ้าคู่นี้ได้เจอกันแล้วนะ ถ้าคุณได้เจอกับแรนดอมแบบนี้นะ อาจจะเป็นดวงคุณหรือไม่ ลองมาดูรายละเอียดกันต่อนะว่าเจอกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เรามาเริ่มดูพลังงานกันนะ ดูเหมือนว่าถ้าคู่นี้ได้มาเจอกันแล้วนะคะ เขาจะมีการที่ร่วมทำงานด้วยกันนะ แล้วมันจะเป็นการที่สร้างความสำเร็จความยิ่งใหญ่ตามมานะ ก็อาจจะเป็นงานที่มีคนรู้จักช่วยเหลืออะไรคนทั่วไปด้วยแหละ ที่ทำให้มีคนชื่นชมชื่นชอบในผลงานของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานในด้านไหนก็ตาม ก็ก่อนหน้านั้นถ้าเริ่มทำนะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาถ้าทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเหนื่อยความเป็นมีอุปสรรคเข้ามาเยอะหน่อยนะ แต่ถ้ามาเจอกันแล้วเหมือนกับว่าการงานนั้นมันจะมีความโดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าได้มาเจอกันแล้ว ถ้าต่างคนต่างทำ ทำเองคนใดคนหนึ่งมันก็จะสำเร็จช้านะ หรือบางทีอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นฝ่ายชายก็ได้ที่อาจจะมีความโดดเด่นแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำสำเร็จเหมือนกับว่าถ้ามาเจอกันแล้วนะ มันจะมีดาวมีชะตากรรมที่พลิกผันไปเลยเหมือนดวงดวงคู่นะคะที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูกันนั่นเอง ถ้าถ้าฝ่ายชายทำคนเดียวมันอาจจะไม่สำเร็จนะ ถ้ามีคนเข้ามาช่วยนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำเองมันก็จะเติบโตช้าหรือว่าไม่เป็นที่รู้จักกันนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ แต่ถ้ามาเจอกันทีไรแล้วก็นั่นแหละนะ อาจจะมี การที่มีคนรู้จักเยอะขึ้น มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็การงานสำเร็จ ทะลุปุปังไปได้เลยนะ ก็ เหมือนกับว่า คู่นี้จะมาเจอกันเพื่อความสำเร็จนะคะ เพื่อ หน้าที่การงานนะ แต่เหมือนกับว่าเขาจะเป็นความรักที่โรแมนติกลงตัวกัน เป็นคู่ที่รักกันมีความมั่นคงต่อกันนะ แต่แค่ว่ามาเจอกันแล้วเพื่อการงานนะ อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนของกันและกัน อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนของพรหมลิขิตนะที่ให้เขากับคุณมาเจอกันเหมือนกับเป็นรางวัลของชีวิตให้กันและกันนะคะ การที่ได้มาเจอกันนี้ เพราะว่าเขาก็ มีความรักกับคุณมากๆ มีการถูกชะตา ต้องใจ ต้องตากันนะ แต่ว่าถ้าคุณไม่มาร่วมทำงานด้วยกัน เหมือนกับเป็นข้อแลกเปลี่ยนน่ะ ก็ความรักของคุณอาจจะ อืม มีการหนักใจหรือว่าไม่ประสบผลสำเร็จ มีความเจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้นนะ ถ้าไม่มาร่วม มาทำสิ่งดีๆให้แก่โลก ให้เป็นเหมือนกับช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ เหมือนกับมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนน่ะ แต่คุณทั้งสองต้อง ร่วมมือกันด้วยนะคะ ร่วมมือในเรื่องของการงานนี่แหละ มันจะมีความชัดเจน มีความสำเร็จตามมา ถ้าทำคนใดคนหนึ่งก็อาจจะไม่สำเร็จนะ ถ้าไม่ทำมันก็ความรักจะไม่ลงตัว แล้วคุณก็ไม่มีความสุขถึงแม้ว่าการงานคุณจะไปได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าคุณจะขาดแคลนในเรื่องของความรักนะ เหมือนกับว่าก็มีความ การที่ใช้ชีวิตโดดเดี่ยว เหงาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าคุณจะจริงจังในเรื่องของการงานเพียงใดก็ตามนะคะ และแล้วถ้ามาเจอกันล่ะ แล้วก็ต้องทำอย่างที่ชะตา ลิขิตมาด้วยนะ คุณก็จะปังเจอความยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ มีความสำเร็จเป็นไพ่คู่ขึ้นมา เป็นไพ่อำนาจบารมี เป็นไพ่ คู่ขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้ามาเจอกันแล้วว่าอุปสรรคอะไรปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่ คนที่คิดอิจฉาริษยาหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่สามารถที่จะ มา ทำลายมาก่อกวนมา ทำให้เขาทั้งสอง พลัดพรากจากกันได้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะบุญบารมีที่ทำร่วมกันมาอาจจะสะสมไว้หลายๆชาติแล้วแล้วก็ชาตินี้ ได้มาเจอกันนะคะแต่บอกได้เลยน่าจะมาเจอกันช้าเพราะว่าต้องจัดการชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะมาเจอกันแล้วอะอุปสรรคต่างๆมันจะ สามารถ มาลายไปได้อะคุณทั้งสองจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ไม่ว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ตามนะก็สามารถที่จะ ฝ่าฟันไปได้แล้วก็ เหมือนมีอำนาจทั้งคู่นะมีบารมีมีบารมีทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ แล้วก็มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีถ้าคุณทั้งสองได้เจอหน้ากันสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินก็จะหลั่งไหลมานะบางทีก่อนหน้านั้นถ้าหากว่าอยู่คนเดียวยังไม่เจอกันน่ะ คุณทั้งสองอาจจะมีความที่ เบื่อหน่ายหรือมีความรู้สึกที่ชีวิตมันไม่มีสีสันนะใช้ชีวิตไปมีความสุขแต่ยังไม่เจอความสุขที่แท้จริงนะคะ มีความสุขแบบเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าอุปสรรคจะมาเจอบ้างแต่ก็จัดการได้ด้วยตัวเองเพราะว่า ในตัวของตัวเองก็มีบุญบารมีพออยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยว ชะตาจะลิขิตนะถ้าไม่มีใคร คนใดคนหนึ่งที่เดินทางมาหากันและกันนะก็จะถูกลิขิตให้เดินทางเข้ามาพบกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามที่คุณเดินทางไปนั้นคุณจะได้พบเจอกันโดยที่ไม่ได้คิดนะแล้วก็มีคนใดคนหนึ่งที่อาจจะ มีคนที่ใจดีนะคะที่ชอบช่วยเหลือมันก็ ทำให้ คุณทั้งสองอะ เข้ากันได้ดีอะอาจจะช่วยเหลือกันและกันเกื้อกูลกันนะแล้วก็เหมือนกับว่า แต่ก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าถ้า ยังไม่เจอกันนะหรือก่อนที่จะเจอกันมาเนี่ย ต้องเจออุปสรรคต่างๆเพื่อเรียนรู้แล้วเอามาใช้แล้วก็ปรับปรุง ในชีวิตของตัวเองกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้อะคุณทั้งสองจะต้องเจออุปสรรคมาเยอะโดยเฉพาะฝ่าย น่าจะเป็นฝ่าย เพศชายนะคะ หรือว่าใจเป็นชายอะไรประมาณนั้น น่าจะมีความรัก ความผิดหวัง มีอุปสรรคต่างๆ กว่าชีวิตที่จะ มามั่นคง กว่าที่ชีวิตที่จะมาเจอคุณนี้ กว่าที่จะมีข่าวดี เขาเจออุปสรรคเยอะนะ นั่นแหละนะคะ ก็ ก็ต้องมาเจอแล้วก็เหมือนกับพึ่งบารมีกันและกันที่ช่วยกันขจัดปัญหาให้มันจบไปให้มันหมดสิ้นนะ ถ้ามาเจอกันแล้วอุปสรรคต่างๆก็จะทำร้ายคุณได้น้อย เหมือนกับว่า ทางด้านฝ่าย ฝ่ายหญิงแล้วกันนะ ขอ ขอลอง พูดให้มันชัดเจนเลยว่าฝ่ายหญิงอ่ะจะมีบารมีที่เข้ามาช่วยเหลือฝ่ายชายด้วย แต่ฝ่ายชายก็ช่วยเขาเหมือนกันนะ แต่ หมายถึงว่าอุปสรรคจะเข้ามาในชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งก็คืออาจจะเป็นฝ่ายผู้ชายก็ได้นะคะ มาเยอะมาก เขาจะเจออุปสรรคมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือการงานชีวิตเขามีการผกผันเลยแหละ แต่ถ้ามาเจอกันมันจะมีข่าวดีนะ ก็มีการช่วยเหลือเยียวยากัน ไม่ว่าจะด้านจิตใจ ไม่ว่าการเงินหรือความเป็นอยู่ การเอาใจใส่กันนะ จะมีการช่วยเหลือเยียวยา ก็ สามารถที่จะทำให้ ดึงอีกฝ่ายหนึ่งนะขึ้นมาได้เลยนะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เจออุปสรรคมาเยอะๆก็ได้นะคะ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตให้มีความสุขได้ เพราะดูเหมือนว่าคุณทั้งสองเหมือนกับจะมีการรอคอยกันที่แบบว่า รอคอยที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะ บางคนอาจจะไม่รู้จักกันแต่รู้สึกว่ารอคอยใครสักคนนึง บางคนก็ มีคนเข้ามาในชีวิตแล้ว แต่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ มันยังไม่คลิกอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็แต่ถ้าเจอกันแล้วคุณทั้งสองจะมีความรู้สึกที่เข้าใจกันและ มีความ ผูกพันกันในจิตใจนะคะ ก็ถึงแม้ว่า ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ไกลกันก็จะมีความรู้สึกผูกพันใน ความ สัมพันธ์ในใจความคิดจิตวิญญาณนะ ก็สามารถคิดถึงกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกัน ก็ยังความรู้สึกมันยังไม่ขาดหายไปอ่ะ มันเหมือนกับการเติมเต็มหรือว่ามันยังมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปไปในทางจิตวิญญาณ ไม่ลืมกันนะ มีความคิด แล้วก็ รอคอย ถึงแม้ไม่เจอหน้ากันอย่างที่พูดนะ แต่รู้สึกว่ารอคอยใครสักคน ถ้าถึงเวลาก็น่าจะเจออะไรประมาณนั้นนะคะ เขาจะเข้ามานะคะ เขาหรือเธอเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ย จะมาช่วยกัน ปกป้องดูแลกันและกันนะคะ ก็อุปสรรคก็จะฝ่าฟันไปได้ง่ายเลยนะ ดูดูแล้วอ่ะคนที่จะเข้ามานะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามา เขาจะเก่งในเรื่องงานนะคะ แต่ชีวิต บอกแล้วเนาะฝ่ายชายมันจะหนักมาหน่อย ก็อาจจะเจออุปสรรคปัญหาเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็ ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่ามันก็มีประสบการณ์ในการ ที่จะใช้ต่อไป ก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ควรจะไม่ประมาทอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมาพูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันได้อย่างดีนะคะ ผู้หญิงอาจจะเก่งในเรื่องของการงานนะคะ แต่ผู้ชายอาจจะมีประสบการณ์ที่ฝ่าฟันชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นนะ แก้ไขประสบการณ์แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น ฉะนั้นถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ ทำให้ชีวิตไปได้ด้วยดีนะ อุปสรรคต่างๆก็แก้ไขได้ง่าย เป็นคนที่ตัดสินใจ เก่งนะ ดูภายนอกอาจจะดูแข็งแกร่งห้าวๆนะคะ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นความรักที่ มุ้งมิ้งสดใสโรแมนติกเช่นกันนะ แต่ดูดูแล้วอะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะมีความตรงๆนะ บางคนอาจจะ พูดตรง อาจจะ ไม่ได้หวานมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่มีความจริงใจและการตัดสินใจนี่เด็ดขาดนะ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ดีทีเดียวนะคะ ก็ กำลังจะได้พบเจอกันเร็วๆนี้นะคะ การตัดสินใจเด็ดขาดน่าจะเป็นทางฝ่ายหญิงมากกว่านะ ดูดูแล้วอ่ะ ฝ่ายชายนี่จะรู้สึกว่า เขาจะพยายามเข้ามาดูแล เอาใจใส่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าถ้ารู้จักกันหรือพบเจอกันอ่ะ เหมือนกับ เป็นฝ่ายชายนี่แหละที่มีความรู้สึกกับ ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเยอะมากนะ ก็คือรอคอยความรัก รอคอยความรู้สึกแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความแบบสบายอกสบายใจ เขาเข้ามาดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีว่างั้นเถอะนะคะ ก็จะอยู่ด้วยกัน ด้วยความมั่นคงความจริงใจกันเลยแหละนะ แต่คิดว่าน่าจะ น่าจะถ้ายังไม่เจอกันนะ น่าจะเร็วๆนี้ ถ้ายังไม่รู้จักกันเลยนะ ชะตาฟ้าลิขิตจะให้เจอกันเลยนะ ก็จะเป็นคู่รักที่เหมือนกับชะตาฟ้าลิขิตให้มาเจอกันนะคะ ถ้าไม่ใช่ก่อนหน้านั้นมีใครคนใดคนหนึ่งเคยเจอมีความรัก บอกได้เลยต้องจบต้องพลัดพรากแน่ๆ เพราะว่ามันไม่ใช่คู่นะ ยังไงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ เพราะว่าคู่ของคุณกำลังจะมานะ ก็การเป็นผู้นำก็รู้สึกว่าคุณจะเจอคนที่เป็นผู้นำด้วยนะ แม้ว่าคุณจะมีความเป็นผู้นำในตัวแล้วก็ตามนะคะ เขาคนนั้นจะมีความเป็นผู้นำในตัวนะ ที่คุณจะได้เจอนะ มาดูบุคลิกเขาว่าเป็นยังไงต่อไปนะ เป็นคนที่มองการไกลนะคะ ที่เจอกันแล้วทุกอย่างอุปสรรคมันจะดูราบรื่นไปซะหมด ก็บอกแล้วเนาะว่าเขาจะช่วยมาแก้ปัญหาให้กับคุณนะคะ ก็สิ่งต่างๆที่คุณเคยทำมาด้วยตัวเอง ต่อไปนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือดูแล แล้วก็ช่วยแบบว่าผ่อนหนักให้เป็นเบานะ จากที่คุณทำเองด้วยตัวเองก็ตาม กำลังจะเดินทางมาหานะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องมีการคอนเน็กกันนะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับรู้ถึงความปลดปล่อยความหนักใจในเรื่องของการงานนะคะ บางทีอาจจะเขาคนนั้นอาจจะมาช่วยในการซ่อมแซมความรู้สึกที่แย่ๆในเรื่องของความรักของคุณก็ได้ การพบเจอกันมันจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการที่เข้ากันง่ายนะ มันจะกระตุ้นพลังงานชีวิตของกันและกันให้มีความรู้สึกดีนะ ฝ่ายเขาก็รู้สึกได้ว่าเจอคุณแล้วมันมีความสบายใจคุยกันแล้วมีความสุข แล้วปัญหาต่างๆที่ถ้าเจอคนเดียวมันอาจจะเครียดอาจจะแย่แต่มาเจอกันแล้วการแก้ปัญหามันก็จะรู้สึกผ่อนคลายไม่เครียดเพราะช่วยกันและอีกอย่างหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นคนที่อารมณ์ดีไม่ได้มองในไม่ได้มองแบบปัญหาให้มันเครียดไปซะหมดนะก็จะมาช่วยกันแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายแล้วก็ไม่ตึงเครียดนะความชีวิตมันก็จะดีขึ้นอาจจะปัญหาอาจจะลดไปได้ง่ายก็ได้นะความสุขกำลังจะเกิดขึ้นนะถ้าคุณเจอกันแล้วคุณจะรับรู้ได้เลยแล้ว สิ่งต่างๆที่พูดมานี้มันก็กำลังจะเกิดนะกำลังจะเกิดในไม่ช้านี้ เดี๋ยวคุณจะได้พบเห็นบางทีจะเห็นละช่องทาง บางที ก็ไม่ทราบว่าคนที่คุณจะได้เจอต่อไปนี้จะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตที่เติมเต็มให้กันและกัน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาในการเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วมันจะมีมุมมองใหม่ๆนะคะ เหมือนกับเริ่มใหม่เลยนะ บางคนอาจจะไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกับใครมา ก็จะได้ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวแล้วนะ ก็บางคนที่เคยมี ใครก่อนหน้านั้นก็จะจบลงไปแล้วก็จะได้ เจอกับกันและกันนี้แหละ แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่า มันเป็นชีวิตที่ไม่วุ่นวายนะคะ ที่คุณจะได้เจอเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้ไปใช้ชีวิตกันแบบว่า สงบสุขอะ่ะ มันไม่ได้วุ่นวายเลยนะ ถ้าบางคนอาจจะ อยู่ในเมืองอาจจะได้ย้ายกลับไป แถวบ้านหรือชนบทอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความส่วนตัวแล้วก็ ไม่งั้นน่ะความวุ่นวายมันจะลดลงนะ ถ้าคุณได้มาเจอกันแล้วนะคะ ก็ มันอาจจะคุณจะได้ใช้ชีวิตหรือว่าความสัมพันธ์อะตอนแรกๆมันอาจจะดูช้าไปหน่อยที่กว่าจะได้มาเจอกันนะ เพราะว่าต้องใช้ชีวิต ไปก่อนนะต้องคนกันและกันนี่แหละต้องใช้ชีวิตของกันและกันไปก่อน กว่าจะได้มาเจอกันก็อาจจะใช้เวลาเนิ่นนานสักหน่อยนะคะ กว่าจะเจอกันในบางคนก็ สามสี่สิบ ไปแล้วนะ มากกว่านั้นไม่ต่ำกว่านี้นะคะ ก็คืออาจจะ ประมาณนี้นะคะ ที่ใช้ชีวิตสันโดษมาต่อจากนี้คุณจะได้พบแสงสว่างแล้วนะคะ ก็เพราะว่าบุญบารมีที่เกื้อหนุนกันมาในทุกๆชาติยังไงก็ไม่อาจจะ หลีกหนีไปได้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่าชาตินี้ฉันไม่มีคู่แล้ว ฉันพอแล้วอะไรเงี้ย บางทีอาจจะเจอความเจ็บปวดอะไรมานะ หรือว่าคิดว่าอายุมากแล้ว สามสี่สิบ ขึ้นไปแล้ว บางทีไม่น่าจะเจอใครแล้วแหละอะไรเงี้ย ถึงเจอก็หาคนที่จริงใจยาก ถ้าคุณเป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะ เชื่อได้เลยว่ามันจะมีคนเข้ามาแล้วคนคนนั้นก็คือคู่ของคุณนะ มันจะสัมผัสได้ด้วยว่า เข้ามาแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะคะ ทั้งคุณและเขา เขาจะไม่เป็นตัวถ่วงให้คุณนะ แล้วก็จะไม่เอาเปรียบนะคะ คุณจะรู้สึกได้นะ เขาก็จะพยายาม ทำให้คุณมีความสุขด้วยซ้ำไปนะ ทำทุกอย่างให้คุณสบายใจ อะไรที่เป็นภาระหน้าที่ที่มันหนักๆ ก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ช่วยกันทำมาหากิน คุณก็จะได้พบกับความจริงอีกทีหนึ่งที่คุณอาจจะคิดว่าความจริง ความรักที่จริงใจไม่มีในโลกอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนอาจจะคิดแบบนี้มาก็ได้นะคะ ก็บางคนดูดูแล้วอ่ะมีพลังงานที่เคยผ่านความรักที่มันเจ็บปวดเสียใจแหละ แล้วอาจจะไม่ไว้ใจอีกแล้วว่า ความจริงใจมันหาได้ยาก คุณน่าจะไม่ค่อยเจอแล้วแหละอะไรอย่างนี้นะ แต่คุณจะได้พบกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่คุณกับเขา จะได้พบเจอ ก็เพราะว่าเป็นคู่บุญชะตาฟ้าลิขิตหรือว่าคู่ที่ถูกลิขิตอยู่แล้ว อาจจะเรียกได้ว่าบุพเพสันนิวาสหรืออะไรก็แล้วแต่เป็น twin flame หรือเป็น soulmate ก็แล้วแต่นะคะ ก็คือว่าคุณมีคู่ของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแบบสันโดษโดดเดี่ยว แล้วก็สถานะโสดไปตลอดชีวิตนะ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณใช้เวลาโสดมาสักพักหนึ่งบางคนอาจจะใช้เวลาเนิ่นนานก็เป็นไปได้นะ แต่ต่อจากนี้บอกได้เลยว่าเดี๋ยวคุณจะเจอแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าการที่มีเขาชีวิตมันดีกว่า ดีกว่าณตรงนี้ที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางกำลังจะสิ้นสุดลงนะที่คุณรอคอย คุณจะได้ออกมาจากชีวิตเดิมๆที่อาจจะดูแบบเหงาหรือว่าที่ต้องแก้ไขอุปสรรคต่างๆด้วยตัวเองนะคะ ก็คนคนนั้นจะเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันแล้วแหละ สิ่งต่างๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบารมีอันลี้ลับที่คุณทั้งสองอาจจะมีการ ให้คำมั่นสัญญาต่อกันในอดีตชาตินะว่าจะต้องมาเจอกันแต่บังเอิญชาตินี้มาเจอกันช้าหน่อยก็เพราะว่าอาจจะต้องเรียนรู้ในชีวิตของกันและกัน เพื่อที่จะเติบโตแล้วก็ มาอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องพลัดพรากจากกันไปอีกนะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ยังไงก็ลองดูนะว่าเป็นพลังงานของใคร ถ้าไม่ตรงก็ฟังเอาสนุกสนุกละกันนะคะ ก็ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจนะคะ ยังไงก็ลองดูแรนดอมถัดไปนะ เพื่อจะตรงกับคุณบ้างนะคะ ยังไงก็ขอให้เจอความรักดีๆนะ คนดีๆเข้ามาขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ในทุกๆเรื่องละกันนะคะ ถ้าเราเป็นคนจิตใจดี เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ